สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี มิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางเราหมื่นพุทธาพระแท้ จะมารีวิวพระผงยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะเป็นพระ ปิดตา พระปิดตาเรามี มารีวิวให้พี่ๆหลายรุ่นมากแล้วนะฮะหลายรุ่นมากเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปิดตา หลวงปู่โต๊ะนะฮะพิมพ์หลวงปู่โต๊ะปิดตาจัมโบ้นะฮะปิดตา เหรียญที่เป็นเหรียญนะฮะปิดตามหาอุดต่างๆนะเยอะแยะมากมาย วันนี้นะเราจะมารีวิวในอีกหนึ่งรุ่นนะที่เป็นพระปิดตาเช่นกันนะฮะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาฮะ ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะวันนี้ มาในชื่อรุ่นนะมาในชื่อรุ่น พระปิดตาเลื่อนยศ100 ปีฮะเลื่อนยศ100 ปี หลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมหรือเจ้าคุณพัฒน์ แห่งวัดห้วยด้วนนะ จังหวัดนครสวรรค์นี่กล่องเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้เลยซีลเดิมๆนะซีลเดิมๆพระเป็น พิมพ์ตุ๊กตานะฮะค่อนข้างจะใหญ่กว่านะผมเคยรีวิวไปรอบนึงองค์นั้นจะเล็กกว่านี้นะจะเล็กกว่านี้เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบกันว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็กต่างกันแค่ไหนนะนี่คือพระผงปิดตาเลื่อนยศ100 ปีนะ ข้างหน้านะสกรีนด้วยสีทองนะมีคำว่าพระผงปิดตาเลื่อนยศ100 ปีชื่อรุ่นนะแล้วก็มีรูปพระปิดตาอยู่ตรงกลางนะแล้วก็ด้านล่างนะฮะหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์สังเกตว่าไม่ได้บอกปีไว้นะฮะไม่ได้บอกปีไว้แต่ออกปี 2564นะฮะ รุ่นนี้ออกปี 2564จ้ะพี่ จำนวนการจัดสร้างนะฮะนี่เป็นแบบลุ้นเนื้อนะฮะซีลเป็นกล่องขาวหน้าใสนะฮะข้างในกำมะหยี่สีแดงนะฮะซีลใสแบบนี้ไม่มีลวดลายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ จำนวนการจัดสร้าง259ลังนะฮะ259ลังถือว่าน้อยมากนะฮะ แล้วก็จะมี รายการจองนะฮะรายการจองเนี่ยก็จะมีจองชุดนำเลิกนะฮะชุดนำเลิกเนี่ยรับพระ3องค์นะรับพระ3องค์เป็นเนื้อผงนะ เนื้อผงจินดามณีนะ1องค์เนื้อผงกักยายักษ์1องค์แล้วก็เนื้อผงว่าน สาวหลงเป็นเนื้อว่านสาวหลงอีก1องค์รวม3องค์นะรวม3องค์และก็จะมีชุดกรรมการนะชุดกรรมการนี่รับพระ5องค์นะ ชุดนำเลิกนี่มี39ชุดนะชุดกรรมการมี99ชุดถือว่าน้อยมากนะชุดกรรมการ99ชุดเนี่ย เป็นเนื้อผงน้ำมันทั้งหมดนะมี5องค์นะมี ผงน้ำมันลายลุงนะฮะลายเสือลายธงชาตินะฮะลายทหารนะฮะแล้วก็ลาย ทหารสีฟ้า มีทั้งหมด5องค์นะสร้าง99ชุดนะแล้วก็มาถึงรายการนี้นะรายการนี้คือรายการลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อเนี่ยสร้าง259ลังนะ259ลังเนื้อจะเป็นแบบไหนพระเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลยนะมาแกะชมกันเลยทั้งหมดมีทั้งหมดอยู่17เนื้อนะถือว่าเยอะมากโอกาสที่จะเปิดได้ซ้ำกันค่อนข้างยากไปค่อนข้างยากมีถึง17เนื้อนะผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะไล่ไปเรื่อยๆว่าจะมีเนื้ออะไรบ้างนะมาละเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่องค์แรกเลยนะองค์แรกเลยแกะซีลเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นี่นะ นี่พระผงปิดตาเลื่อนยศ100 ปี พอเปิดมาปุ๊บนะก็จะมีฟองน้ำ2ชิ้นนะ2ชิ้นเป็นกำมะหยี่ปิดด้านหน้านี่1ชิ้นนะแล้วก็รายการที่37ฮะรายการที่37เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์บอกแบบนี้เลยนะ37เนี่ยจะเป็นเนื้อผงคุกลักฮะ นี่1ใน17เนื้อนะเนื้อผงคุกลักนี่นะ ดูกันให้ชัดเจนนี่คือเนื้อผงคุกลักนะเดี๋ยวผมจะแกะออกให้ชมเลยดีกว่านะเพราะว่า อยากจะให้พี่ๆได้เห็นนะได้เห็นกันเหลือเกินว่าข้างในเป็นยังไงนะให้ FC ทุกท่านได้พิจารณาไปด้วยกันนะพิจารณาไปด้วยกันว่ามันสวยจริงไหมนะนี่นะ นี่นะครับ เส้นเกษาเห็นชัดเจนนะเส้นเกษาเศษจีวรหลวงพ่อนะเห็นชัดเจนมาก นะ run เลข run number อยู่ด้านใต้นะฮะ359ตามนี้อันนี้เนื้อผงคุกลักนะฮะไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะ ในการ จัดสร้างนะพระผง ถือว่าน้อยมากนะผงคุกลักเนื้อกากยายักษ์อะไรพวกเนี้ยนะฮะถือว่าหายากเลยนะนี่พลอยเสกเห็นชัดเจนนะฮะพลอยเสกเห็นชัดเจนด้านหลังนะมีคำว่าหลวงพ่อพัดอยู่ด้านล่างนะฮะหลวงพ่อพัดอยู่ด้านล่างนะส่วนด้านหน้าก็มีแต่อักขระยันต์อย่างเดียวนะด้านใต้นะฮะด้านใต้มีโค้ด1โค้ดกับตัวเลขอีก1ชุดนะ run เลข run number ทั้งหมดมีอยู่46รายการนะ46รายการนะ ก็ อยู่ที่ว่าใครจะดวงดีได้รายการไหนไปนะในหนึ่งรังการันตีให้นะฮะการันตีเนื้อ ตะกรุดทองคำนะฮะการันตีตะกรุดทองคำเนี่ยให้5องค์นะ5องค์นะพี่ๆทุกท่านนะตะกรุดทองคำ5องค์แล้วก็ ตะกรุดเงินทุกเนื้อนะฮะตะกรุดเงินมีทุกเนื้อนะรุ่นองค์ไหนที่เป็นตะกรุดเงินนะนั่นหมายถึงว่ามีแค่องค์เดียวในลังนะมีแค่องค์เดียวในลังอ่ะเดี๋ยวเราแกะเนื้อต่อไปให้นะฮะมีเนื้ออะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเนื้ออะไรบ้าง องค์นี้ก่อนแกะองค์นี้ก่อนนะว่าเป็นเนื้ออะไรเดี๋ยวผมไล่ให้ทุกท่านได้ฟังนะฮะว่ามีเนื้ออะไรบ้างรายการนี้รายการที่28ฮะ28เนื้อผงไม้เทพทาโร่ฮะ โรยผงแบงค์โรยแบงค์นะโรยแบงค์เสกแล้วก็มีจีวรนะฮะ นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะเนียนๆแบบนี้เลยนี่คือผงไม้เทพทาโร่ฮะสีก็ออกจะคล้ายๆกันนิดนึงนะฮะมีความเข้มความอ่อนนะสี เป็นสีพระผงอะนะมีสีเข้มสีอ่อนนะตามเนื้อกันไปนี่นะฮะ run เลข run number นะฮะ run เลข run number เศษแบงค์เห็นชัดเจนนะฮะเศษแบงค์เห็นชัดเจนตรงมือนี้นะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะเป็นเศษแบงค์จีวรนะฮะเศษแบงค์เศษแบงค์นี่ตรงนี้ก็เป็นมีเศษแบงค์อยู่นะฮะ เป็นแบงค์เสกนะเงินขวัญถุงทั้งหลายนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะรายการนี้รายการที่28นะฮะ28ทั้งหมดมีอยู่46รายการนะ46รายการ แต่มีอยู่17เนื้อฮะ1นะ1เนื้อผงธูปนะ2เนื้อว่านเหล็กไหลนะ ไอเนื้อว่านเหล็กน้ำพีนะ3นะเนื้อว่านมหาเสน่ห์นะ4เนื้อว่านดอกทองนะ5นะเนื้อผงว่านสบู่เลือดนะ6นะเนื้อ ผงใบลานนะ7นะเนื้อ ผงว่านสาวหลงนะแล้วก็8นะเนื้อ ผงว่าน108เกจินะฮะแล้วก็9นะฮะ9เนื้อ ผงก้นคกนะฮะ10นะ10เนื้อผงว่านเพชรกลับนะ11นะเนื้อผงชานหมากนะ12เนื้อผงไม้เทพทาโร่ฮะ13เนื้อผงว่านจันแดงนะ14นะ14เนี่ยเนื้อผงว่านสาริกาลิ้นทองอู้ยอันนี้เนื้อนี้อยากได้นะฮะ15นะฮะ15เป็นเนื้อผงว่านรวยเมตตานะ16นะฮะเนื้อผงคุกลักองค์นี้เลยองค์นี้เลยองค์สีดำนี่เนื้อผงคุกลักนะ16นะเนื้อผงคุกลักนะ17นะฮะเนื้อผงกากยายักษ์นะแล้วก็18นะโอ้มี18เนื้อเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะเนื้อผงน้ำมันพี่ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ให้เนื้อผ้ามาเยอะมากๆนะเยอะมากๆลุ้นยังไงก็ไม่ซ้ำกันนะไม่ซ้ำกันนี่ผมมีองค์นี้มาให้พี่ชมนะอันนี้คือมวลสารทุกอย่างนะมวลสารทุกอย่างจริงๆนะมีเส้นเกษานะเส้นเกษา พลอยเสกนะพลอยเสกเศษจีวรนะยังไม่พอฮะมีสายสิญจน์ให้ด้วยนะสายสิญจน์ให้ด้วยเศษแบงค์นะเศษแบงค์ก็มีรายการนี้นะฮะรายการที่33เนื้อผงว่านสาริการิ้นทองโอ้โหอันนี้ผมกะว่าจะเอาไว้ใช้เองเลยนะฮะสำหรับองค์นี้ นี่มวลสารแน่นมากๆพี่แน่นมากๆนะนี่ อันนี้ขอแลกลูกค้ามานะเนี่ย สวยงามมากครับสวยงามมากๆแล้วแต่คนชอบนะผมชอบเนื้อมวลสารเยอะๆแบบเนี้ยนะมวลสารเยอะๆแบบนี้นะ ลุ้นยังไงก็แทบจะไม่ซ้ำกันพี่แทบจะไม่ซ้ำกันอ่ะต่อไปนะต่อไปผมจะมาแกะองค์นี้นะตัวนี้เป็นตัวแถมยกลังนะตัวแถมยกลัง พระผงปิดตาเลื่อนยศ100 ปีนะหนึ่งลังจะได้แถมมาแค่องค์เดียวนะหนึ่งลังจะได้แถมแค่องค์เดียวฮะมาดูกันว่าจะเป็น เนื้ออะไรนะจะเป็นเนื้ออะไรสวยแค่ไหนนะเห็นกันไปพร้อมๆกันเลยนะ เนี่ยกล่องใหญ่ก็ไม่ยีอย่างนี้นะในวันข้างหน้าอย่าเพิ่งตีเก๊นะอย่าเพิ่งตีเก๊อย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะเราต้องศึกษาไปด้วยกันนะเราจะศึกษาไปด้วยกันว่าเฮ้ยในวันข้างหน้าพี่เจออย่างเงี้ย rare item หายากแน่นอนนะหายากแน่ๆเพราะว่า สร้างอยู่แค่259องค์เท่านั้นนะ259องค์บนโลก แล้วก็1ลังนะถึงจะได้1องค์นะมาแล้วฮะมาแล้วฮะเป็นโอ้โหยังไม่ให้เห็นนะยังไม่ให้เห็นนะกล่องก็ไม่ยีสีน้ำเงินนะข้างในก็เหมือนกันนะมีคำว่าพระผงปิดตาเลื่อนยศ100 ปี อุ้ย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  โอ้โหเป็นเนื้อโลหะฮะของที่แถมมาเป็นเนื้อโลหะหายากแน่นอนฮะพระเนื้อผงแต่ว่าแถมเนื้อโลหะมานะโอ้โหนี่ สวยงามนะ เป็นเนื้อทองทิพย์จ้ะพี่เนื้อทองทิพย์นะหมายเลขโค้ดสวยหรือไม่โอ้โหเลขหาบเงินหาบทองแน่นอนนะ121ฮะ121อุดก้นด้วยมวลสารนะฮะอุดก้นด้วยมวลสารแน่นๆดีๆแบบนี้แน่นอนนะพิมพ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะพิมพ์ทุกอย่างเหมือนกันหมดนั่นก็คือพิมพ์เหมือนกับพระผงทุกอย่างฮะ นี่ นะฮะอันนี้น่าเป็นรูปหล่อนะ นี่ โอ้โหสวยงามชัดเจนฮะชัดเจนอันนี้ของดีหายากแน่นอนนะในวันข้างหน้าจะมีมูลค่ามากมายกว่านี้อีกนะพระตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคาหยิบจับกันได้อย่างสบายใจนะมวลสารแน่นๆแบบนี้ใครสนใจนะอย่างที่พี่เห็นนะพอจะเหลือให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันราคาย่อมเยามากนะสามารถติดต่อเราได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะผมก็ไลฟ์สดทุกวันนะทางเพจเราไลฟ์สดทุกวันเวลา 3 ทุ่ม ใครที่เข้าไปแล้วนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเข้าไปแชร์ให้นะลุ้นของแจกของแถมก็ยังดีนะเข้าไปทักทายให้กำลังใจกันนี่ถือว่าดีที่สุดมากๆแล้วนะสำหรับเรานะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง LINE นะ LINE พี่ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะขอชมองค์นั้นองค์นี้ ขอรูปหน่อยได้ฮะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะฮะเลขที่บัญชีนะส่งกันง่ายสลิปนะใบสลิปส่งของสามารถส่งให้พี่เอาไปเช็คของได้ว่าเอ้ยถึงไหนแล้วนะแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆช่องทางที่3นะโทรหาเรานะโทรหาเรายินดีบริการพี่ๆทุกท่านโทรมาได้เลยเอ้ย พี่อยากจะได้ พระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตา สัก2รุ่น3รุ่นนะก็ว่ากันไปนะของเรามีทั้งระบบ พร้อมโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะมีบริการพี่ๆทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะก็ขอฝากพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ได้เข้ามารับชม คลิปนี้เดี๋ยวรุ่นหน้าจะเป็น เกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรรุ่นไหนสวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ